สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมคะมาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมวันนี้คุณแม่จะมาทำหนังปลาเซลมอนทอดกรอบ ทอดกระเทียมพริกไทยนะคะใส่น้ำมันงานิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะก็จะมีวัตถุดิบดังต่อไปนี้ค่ะท่านผู้ชมก็จะมีหนังปลาแซลมอนคุณแม่จะมีหนังปลาแซลมอนไว้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีพริกไทยนะคะเป็นพริกไทยเม็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นพริกไทย <coughs> พริกไทยเม็ดค่ะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีน้ำมันงาแล้วก็จะมีผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไป ปรุงกันก่อนค่ะปรุงรสหมักก่อนแล้วเราก็จะไปทอดสูตรง่ายๆไว้เคี้ยวเล่นหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการหมักเลยค่ะเมื่อเรารู้วัตถุดิบไปแล้วก็คราวนี้เราก็จะมาหมักเลยนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปหน่อยเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้บอกว่ามีแป้งทอดกรอบด้วยอันนี้ก็คือคุณแม่จะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็จะใส่น้ำมันงาหน่อยนะ น้ำมันงาเพื่อเพิ่มกลิ่นหน่อยค่ะท่านผู้ชม นิดหน่อย ก็ใส่ ผงปรุงรสหน่อยค่ะท่านผู้ชม ผงปรุงรส ผงปรุงรสประมาณ ครึ่งช้อนชาได้1ช้อนชาแล้วก็จะมีพริกไทย พริกไทยนี้ ใครจะใช้พริกไทยป่นก็ได้นะคะท่านผู้ชม แล้วแต่เลยค่ะตอนหมัก แม่ชอบพริกไทยเยอะๆ ประมาณนี้จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าค่ะท่านผู้ชม อันนี้หนังปลาเราซื้อมาจากแมคโครตั้งแต่แช่เย็นไว้ค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่ตรุษจีนนะคะท่านผู้ชมเราจะ กินเนื้อไปแล้วค่ะก็จะเหลือหนัง ปลาแซลมอน ก็จะสั่งมากินแต่ว่าเรายังกินหนังไม่หมด ก็ยังเหลืออยู่อีก เราก็จะมาทอดหนังปลา แซลมอน อาหารเคี้ยวเล่นกินกับข้าวก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วแต่ ประมาณนี้ คลุกประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ง่ายๆค่ะสไตล์ง่ายๆแล้วเดี๋ยวเอาไปทอดแค่นั้นเองค่ะท่านผู้ชมเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ไปทอดก่อนค่ะ หลังจากที่เราหมักเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม เราก็จะนำมาทอดในกระทะนะคะท่านผู้ชมง่ายๆค่ะเป็นเมนูง่ายๆ หมักตามใจชอบเลยค่ะท่านผู้ชม เราก็จะมาทอดเป็นแบบนี้ หมักกระเทียมพริกไทยหมักแป้งทอดกรอบ เป็นหนังปลาแซลมอนนะคะท่านผู้ชม หนังปลาแซลมอน คุณแม่แช่ไว้ตั้งแต่ ซื้อมา5 กล่อง กล่องละเท่าไหร่คุณแม่ลืมไปแล้วนะซื้อมาจากชลบุรี เราจะทอดกรอบๆก็จะมีเนื้อปลาแซลมอนติดนิดหน่อยก็จะมีหนัง ติด ประมาณนี้ ทอดให้กรอบให้เหลือง ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่ทอดให้เสร็จก่อนค่ะท่านผู้ชมก็ทอดง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีก็จะไม่มีอะไรมากมายนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ ทอดให้กรอบ แล้วเดี๋ยวก็คุณแม่ก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม ทอดให้เหลืองกรอบอร่อย ก็โอเคเดี๋ยวคุณแม่เอาขึ้นก่อนค่ะท่านผู้ชม ใส่ถาดก่อนค่ะใส่ถ้วยชามก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นอาหารเคี้ยวเล่นหรือว่าเราจะไปกินกับข้าวก็ได้กินแก้มกับส้มตำก็แซ่บอีหลีทีเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게.